Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุมหาวิทยาลัย
5 ประโยชน์จากพริกรสเผ็ดร้อน เมื่อพูดถึงประโยชน์จากพริกแล้วนั้น เราต่างรู้กันดีว่าพริกใช้ปรุงอาหารไทย มีรสเผ็ดตามต้องการ ทั้งน้ำพริกแกงอาหารจานยำเป็นต้นค่ะ โดยเฉพาะพริกเม็ดเล็กๆ แม้จะมีรสเผ็ดร้อน แต่กลับมีประโยชน์ไม่เล็กตามชื่อ และถึงแม้ว่าเราจะไม่สนับสนุนให้กินอาหารรสจัดนะคะ แต่ถ้าหากเรารู้คุณค่าของพริกอย่างที่เราจะนำมาบอกแล้ว ก็ควรหัดกินพริกให้เป็นไว้บ้างนะคะ เพราะพริกนั้นมีคุณค่ามากมายค่ะ หลายคนอาจสงสัยค่ะว่า พริกมาจากไหน พริกถูกค้นพบครั้งแรกที่อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ ตั้งแต่เมื่อราว 7,000 ปีก่อน โดยคริสโตเฟอร์โคลัมบัส หลังจากนั้นได้มีการนำพริกมาปลูก และเผยแพร่ไปทั่วยุโรป ก่อนจะแผ่ขยายไปทั่วโลก ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นก็รู้จักและคุ้นเคยกับการปลูกพริกมานานแล้วสายพันธุ์ของพริกในประเทศไทยนะคะ มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 831 สายพันธุ์ และสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ คือพริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูเม็ดใหญ่ และพริกขี้หนูเม็ดเล็ก คุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของพริกก็คงไม่พ้นเรื่องของความเผ็ด เนื่องจากในพริกมีสารแคปไซซีน ซึ่งเป็นสารที่ให้ความเผ็ดร้อน โดยสารชนิดนี้จะกระจายอยู่ในทุกส่วนของพริก ส่วนที่เผ็ดที่สุดก็คือรกหรือไส้ของพริกในขณะที่เปลือกและเมล็ดที่คนทั่วไปมักเข้าใจว่าเป็นส่วนที่เผ็ดที่สุดกลับมีสารนี้อยู่น้อยกว่ามากค่ะ สารแคปไซซีนนี้นะคะ นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้ว ยังมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่สามารถทนความร้อนได้ดีทำให้ไม่ว่าจะผ่านกระบวนการทำให้สุกหรือตากแดดจนแห้งก็ยังคงความเผ็ดร้อนไว้ได้ดังเดิม และวันนี้คนที่ชอบทานเผ็ดต้องยิ้มกันแน่ๆ เพราะเรานำเรื่องราวดีๆของพริก สมุนไพรรสเผ็ดร้อน ที่ต้องมีติดครัวกันทุกบ้านมาฝาก ซึ่งขอบอกไว้ก่อนตรงนี้เลยค่ะว่า ประโยชน์ของพริกนั้นดีงามมากๆค่ะ ข้อดีของพริกที่แซ่บซีดดีต่อสุขภาพมีดังนี้ค่ะ 1. แก้ไข้หวัด คุณรู้กันหรือไม่คะว่า ในพริกเขียวเม็ดอวบๆมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง 2 เท่า ถ้าเป็นพริกหวานเม็ดสุกแดง วิตามินซีเพิ่มเป็น 3 เท่า และยังเป็นแหล่งเบต้าแคโรทีนชั้นดี ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่เชื่อว่าเป็นตัวก่อมะเร็ง และช่วยชะลอความแก่ได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ 2. ช่วยให้เจริญอาหาร โดยกระตุ้นให้น้ำลายในปากออกมามาก เอนไซม์ที่ออกมาพร้อมกับน้ำลาย จะช่วยย่อยสลายแป้งในปากกลายเป็นน้ำตาล ทำให้รู้สึกหวาน รสชาติอาหารอร่อยขึ้น 3. ช่วยย่อยอาหาร เพราะช่วยกระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหาร ทำให้ระบบการย่อยดีขึ้น นอกจากนี้สารสกัดจากพริกจะช่วยกระตุ้นการหลั่งของเอนไซม์บางชนิด ทำให้เกิดการบีบตัวและคลายตัวของกระเพาะอาหารและลำไส้ดีขึ้น ปัจจุบันจึงมีการนำสารสกัดจากพริกไปผสมในยาชนิดต่างๆ เช่น ยาธาตุ ยาเจริญอาหาร ยาขับลม และยาแก้ปวดท้องค่ะ และ 5. พริกยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ มีการศึกษาวิจัยจากต่างประเทศพบว่าสารแคปไซซีนในพริกช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ โดยช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์โดยช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอมรินทร์